สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม โอเฟเป็นเกมนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมากับกันมาช่วยแทนในการแหกคุกหมาปลาไหลกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะช่วยแทนออกจากคุกให้ได้นะครับ อ๋อนี่ครับ แล้วก็เราต้องเอา ใช่ไหม ใช่เลย เขากินไปแล้วผู้ชม อ๋อ ได้ครับผู้ชมเรียบร้อยครับ โอเคครับ ทำไมไขควงมันไขไม่ได้นะนี่มันกระดูกไก่นี่หนาโอ้ยผู้ชม อืม โคมไปก่อนเลยโคม โอ้ไปก่อนไปก่อน มา โอ้ ขอไปถามผู้ชม ปิดเงี้ยผู้ชม เนียนครับเนียนกิ๊บครับเนียนกิ๊บ โอ้เกือบแล้วผู้ชม โอ้โหอีกเดียวผู้ชม อีกนิดเดียวครับผู้ชม เสียวว่าผู้คุมแบบ อีกนิดเดียว อืม อืม เร็วรีบไป เกือบ โอเครีบปิด ผู้คุมผู้คุมไปผู้คุมไป แล้ว โอ้เกือบผู้ชม เสียวครับผม กว่าจะผ่านได้ครับ เส้นทางที่อีสุดละมั้ง แทน ผมได้แล้วกว่าจะได้ครับผู้ชม โอ้โหเลื่อนเลื่อนจนนิ้วนิ้วนิ้วแสบหมดแล้วครับผู้ชม กว่าจะได้ได้แล้วครับผู้ชม กว่าจะได้นะครับ เราต้องช่วยแทนในการ ออกไปจาก ประตูให้ได้นะครับคุณผู้ชม อืม กดลงเลยนะครับ โอเค ได้คุณผู้ชม X X O นี่คืออะไร ผู้อืมผู้ชมคิดว่ามันน่าจะเป็น รหัสบางอย่างนะ X น่าจะเป็นปิดนะครับ O น่าจะเปิดนะครับ อืมปิด ปิดปิด เปิดอันนี้ปิด อืม X X ปิด O เปิดนะครับ อืมตรงนี้ เปิดอันนี้ก็ปิด อันนี้ก็เปิด เปิด ปิดอันนี้ก็เปิดเรียบร้อยครับคุณผู้ชม สวย ครับ อืม อุ้ยคุณผู้ชม อ้าว โอเค แล้วคนหนึ่งครับผู้ชม เปิดไม่ได้ <laughs> กันเถอะนะเก่งอ๋อแต่ว่าคนเมื่อกี้นะเขาเขาเป็นเขาน่าจะเป็นโจรนั่นแหละแต่ว่าเขาหลอกนะครับ เขาบอกให้ซ้อนตัวกันนะครับคุณผู้ชม ซ้อนตัว โอเค โอเค เรียบร้อยครับ แพ้กรรมโอ้โหไปเลยนะ <laughs> อ๋อตีตีต้องตีตำรวจเองครับคุณผู้ชมไปเลยไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย แทงไปเลย เอาแทงเก่งไปเลย เรียบร้อยครับ <laughs> ตำรวจทะเลาะกันเองนะครับคุณผู้ชม อ๋อ เออนะเก่งเก่งเก่งช่วยในการพยุงประตูนะวิธีการเปิดประตูนะครับ อืม <laughs> โอเครู้เรื่องครับผู้ชม ไอไอตัวนี้ไม่ไม่รู้ไม่ไม่น่าเกี่ยวเลยนะ ไม่รู้เกี่ยวป่ะนะผู้ชม เราใช้ไอเทมแล้วนะผู้ชม ผมตกไปแล้วผู้ชม ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอเฮ้ ชิบอืมเฮ้ยผมผม อืม ผมเริ่มตัวตาคนอยู่นะครับคุณคิดจะหนีอ่ะ เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยผู้ชมจังหวะเสียว โอ้โหมันมันควงไปสวิงเลย ไอ้เจ้า เราได้แล้วผู้ชม เอาเฮ้ยรอดแล้วเนี่ย เอาผมไปแล้ว ในสุดแล้วสำเร็จแล้วนะครับ เราช่วยแทนออกมาได้แล้วนะครับผู้ชม ก็เข้าผู้ชมชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้นะครับผมเฟวินเกมต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ